แทนแทนแทน จัดสวนใหม่ค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง ดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย ซื้อหินมาถมจากที่เป็นพื้นดิน นี่ยังถมไม่เสร็จเลยนะคะ ก็อันนี้คือเหลือนะคะ ก็กำลังมองหาอยู่ว่าจะไปถมตรงไหนดีนะคะ กำลังมองหาที่อยู่ ต้นนี้ที่ได้ทำคลิปไว้นะคะ ก็ ตากแดดตากฝนนะคะ ไม่ได้คลุมถุงไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็มาให้ชมกันก็ซื้อแคร่ไม้ไผ่มานะคะ เพื่อไว้นั่งชิลๆนะคะ นั่งทำนะคะ เอาไว้นั่งทำแล้วก็เอาไว้นั่งชมในสิ่งที่เราทำ <laughs> โอเค ก็มีความสุขไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำให้แคระนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็แคระ สำหรับคนที่ไม่ตัดยอดนะคะ สำหรับคนที่ไม่ตัดยอดก็สามารถที่จะกรีดไปเรื่อยๆนะคะ กรีดไปเรื่อยๆนะคะ กรีดลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แค่ระวังอย่ากรีดเยอะเกินไปนะคะ อย่ากรีดตรงจุดถึงจุดที่อ่อนนะคะ ก็ถ้าอ่อนมากเขาก็จะพับได้ ก็ค่อยๆกรีดลงไปเรื่อยๆนะคะ 3-4 วันกรีดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ กรีดเสร็จตั้งให้ตากแดดให้เปลี่ยนสีนะคะ ตั้งพอกรีดเสร็จไปให้ได้แสงแดดให้เปลี่ยนสี พอเปลี่ยนสีปุ๊บ สีเริ่มแก่ก็เริ่มกรีดได้อีกนะคะ ก็เร่งนะคะ เป็นการเร่งเพื่อที่จะกรีดได้ไวขึ้น แล้วก็เป็นการเร่งที่จะทำให้สำเร็จเร็วขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้กะลาหลุดไปแล้วนะคะกะลาที่ใหญ่ๆมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เอาดินมาใส่ให้เลย นะคะ ก็มีอะไรนะ ต้นมะระ <laughs> ต้นมะระจีน นี่ลูกไม่สมบูรณ์ออกลูกลูกก็ไม่สมบูรณ์ มาเลย ต้นนี้ก็ ใบก็รู้สึกแบบ ประหลาดประหลาดนะคะ <laughs> จากที่แบบแตกใบใหม่ขึ้นมานะคะ ใบก็ ออกมา จิ๋วเลยนะคะ นี่3ใบไม่เท่ากันสักใบ3ทางไม่เท่ากันสักทาง โอเค โคนสวยมาก อย่างก็เลี้ยงรากไว้ก่อนยังไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ ยังไม่ตัดรากก็เลี้ยงไว้เรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนให้เขาสวยกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน ก็ให้ชมประมาณนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย